โอเค
เปลือกตับเปลือกตับทำด้วย Collagen ทั้งนั้นเลย
อันนี้เปลือกตับทำได้ Collagen
ตับวัวนี่เปลือกตับหนากว่าของตับคน
Collagen
ตับคนกับตับหมูนี่หนาพอๆกันแต่ตับหมูดูจะหนากว่าหน่อยทำด้วย Collagen ทั้งนั้นเลย
ครับ
อืม
ตับหนูนี่เปลือกบางบางตับหนูนี่บางประมาณสักหนึ่งชั้นสองชั้นเท่านั้น
Collagen ภาษาไทยว่าอะไรคะ
Collagen ก็คือพังผืด
Collagen คือพังผืด
อ๋อพัง
เป็นโปรตีนชนิดหนึ่งเป็นพังผืด
เป็น
เป็น
พังผืด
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 แล้ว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 เขาชักมักจะบอกกันว่าพอแก่แล้ว Collagen จะน้อยลงอันนี้โกหกครับไม่จริงครับ เพิ่มขึ้นครับผมส่องกล้องจุลทรรศน์ดูมามันเพิ่มขึ้นครับยิ่งแก่มันยิ่งหนายิ่งแก่มันยิ่งหนาครับ เขาเรียกว่าคนแก่หนังเหนียวเคยได้ยินคำนี้ไหม
เคยได้เคยได้ยินครับอาจารย์
ได้ยินเปล่า นั่นคือ Collagen มันหนาขึ้นนะครับนี่มันหลอกลวงชาวบ้านว่าโอ้ยอายุมากแล้ว Collagen เสื่อมสลายต้องซื้อต้องซื้อ Collagen มากินเสริมปุโธเคกบาลมั่ง โกหกทั้งเพไม่จริงครับ Collagen เพิ่มขึ้นครับ
อืม
เพิ่มขึ้นนะส่องกล้องจุลทรรศน์ดูมาแล้ว มีคนเอาเคยเอาตับไปไปไปวิเคราะห์เป็นเปอร์เซ็นต์ว่า Collagen เพิ่มขึ้นจากเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่มั้งอ่ะยิ่งยิ่งมากยิ่งมากก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็ตับก็เลยเหนียวขึ้นเรื่อยๆเพราะไม่กลัวมันไม่แตกง่าย
ไม่แตก
อืม
ๆตับตับตับถุงน้ำในตับไม่แตก
อาจารย์ Collagen ที่ตับมันเหนียวแล้วหมายถึง Collagen ที่อื่นด้วยเหรอคะ
ด้วยมันเพิ่มขึ้นหมดทั่วร่างกาย Collagen ไม่เคยน้อยลงเลยครับ
อืม
ไม่เคยน้อยลงทั่วร่างกาย Collagen เพิ่มขึ้นทั้งนั้น มันถึงได้เหนียวถึงได้ถึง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 ได้ไอ้แต่แต่ที่ผิวหนังที่น้อยลงคือตัวอีลาสตินน้อยลง
อ๋ออีลาสติน
ความยืดหยุ่นก็เลยไม่มีนั้นอีลาสตินมันน้อยลง
เอ่อที่อาจารย์บอกว่า Collagen แปลว่าผังผืดถ้าเรากิน Collagen ก็แปลว่าเรากินผังผืดอันนี้พูดถูก
แต่เขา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 ไปสกัดให้มันเป็นผงแล้วเลยไม่รู้เรื่อง
อันนี้พูดถูกไหม
ไอ้กินคอลลาเจนคือกินผังผืดแต่นะแผลเป็นนั่นก็คือผังผืดล้วนๆเลย
อ๋อ อืม ก็คือผังผืด
อ๋อ
แผลเป็นนั่นผังผืดนี่คือเปลือกตับ เปลือกตับนี่คนที่ค้นพบเปลือกตับเป็นคนแรกของโลกคือคริสสันกับปีหนึ่งพันหกสิบห้าเมื่อกี้ผมพูดผมพูดผิดไปสิบปีเพราะว่าหนึ่งหกหกสี่นะหนึ่งหกห้าสี่คนพบ หนึ่งหกห้าสี่ค้นพบเรื่องเปลือกตับ
ครับ
นะคริสสันนี่เป็นคนค้นพบชาวอังกฤษนะ โอ้ ช่างสังเกตนะว่าเปลือกตับมันสำคัญ
Collagen นี่มาจากสัตว์เท่านั้นใช่ Collagen ไม่
ในพืชไม่มี
อ๋อ Collagen ไม่มีในพืช
ไม่มีในพืชในพืชก็คือ ในพืชก็คือเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเซลลูโลส
เซลลูโลส
ในคนก็คือ เซลลูโลส Collagen
คอลลา
ครับ
ในพืชคือเซลลูโลส
ครับ
คือตัวเดียวกัน
อืม
นะคือตัวเดียวกัน
อืม ถ้าเราไม่กิน Collagen แล้วเราจะกินอะไรคะ
กินข้าวหอมมะลิกับผักบุ้งไฟแดง
อาจารย์เน้นผักบุ้งไฟแดงมันเป็นเป็นอะไรมีอะไรดีครับผักบุ้งไฟแดงเนี่ย
ก็คือกินพืชก็คือกินพืชเนาะ
มันเป็นผักพื้นบ้านหาง่ายทั่วประเทศไทยปลูกได้ขึ้นหมดทุกที่
หมายถึง ก็คือกิน plant based นั่นเอง
ก็กินของพื้นฐานเลยผมไม่ได้บอกให้ไปกินผักเคล ไม่ได้บอกไปกิน โฮเรงโซผักโปยเล้งซึ่งเป็นของที่บางทีหาไม่ได้ผักบุ้งไฟแดงมันมีทุกประเทศมันมีทุกภูมิประเทศในประเทศไทยใช่ไหมก็เรียกว่ากินของพื้นบ้านได้ดีที่สุด
อุ้ยนั่นโลละเป็นร้อยเลยอ่ะ
เข้าใจไหม
อืมถ้าเราพูดอย่างนี้คนขาย Collagen เขาจะโกรธเราไหม
แล้วคนคนคนที่ขายไอ้ไอ้ไอ้พวกยาเสพติดนะขายเหล้ามันเขาจะโกรธไหมถ้าบอกว่าเหล้ามันไม่ดีโกรธไหม
อื
คนก็ยังบ้ากินอยู่ดีใช่ไหมบอกเหล้าไม่ดีนะแล้วคนขายเหล้าเต็มบ้านเต็มเมืองทำไมไม่โกรธก็ล่ะ
ม อืม
ก็คนยังบ้ากินอยู่ก็ขายไปสิคนฉลาดก็รู้จักฉลาดซะบ้างสิ
อืม
Collagen ไม่ใช่อาหารของคนก็กินไม่ได้
อืม
กินไปก็พังอยู่ครับ
อืม จริงๆแล้วเราสร้างของเราเองเลยกินวัตถุดิบ
ร่างกายมันสังเคราะห์เองสัตว์ทุกชนิดสังเคราะห์
สังเคราะห์เอง
Collagen เป็นของตัวเอง เซลล์ที่สังเคราะห์ Collagen มากที่สุดคือ Fibroblast เซลล์กล้าเส้นใยซึ่งอยู่ใต้ผิวหนัง อยู่ตามข้อต่อ อยู่ตามกระดูกอ่อน อยู่ตามกระดูก อยู่ตามตามตามทุกส่วนของร่างกายมีมีเซลล์ Fibroblast ทั้งนั้นเลย ในอวัยวะต่างๆ ในตับมีในไตมีในม้ามมีใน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 ตับอ่อนมีในในในต่อมไทรอยด์ก็มีทุกที่มีหมดเลย Fibroblast อยู่ทั่วร่างกายเลยปกติ Fibroblast จะเรียงตัวเป็นรูปรูปรังผึ้งนะมันเรียงตัวเป็นรูปรังผึ้ง รังผึ้งเนี่ยตรงโพรงของรังผึ้งก็เป็นที่อยู่ของเซลล์ต่างๆ แล้วก็เส้นใยไฟเบอร์ก็จะพาดจากรูนึงไปอีกรูรูปรูก็ทำให้เกิดเป็นโครงสร้างของร่างกายขึ้นมา
เออ การอธิบายความจริงที่ทำให้มีผลกระทบต่อธุรกิจบางอย่างนะคะอาจารย์สิ่งที่อาจารย์จะพูดคนขายคอลลาเจน
มันก็เรื่องเป็นเรื่องธรรมชาตินี่คนเราฉลาดขึ้นอะไรที่มันเลวมันก็ต้องถูกทำให้ถูกต้องทำให้มันเสื่อมความนิยมไปเอง
ค่ะ
นะอะไรฉลาดเราก็ใช้สมัยก่อนนี่เขาบอกว่าไปล่าสัตว์แล้วดีเคยได้ยินไหม
ครับ
นายพลนี่ชอบนั่งเครื่องบินไปล่าสัตว์ตามทุ่งเขาใหญ่ใช่ไหมต่อไปเขาบอกว่านั่นเป็นการทำร้ายสัตว์ให้สูญพันธุ์นะ
ครับ
สุดท้ายตอนนี้ใครไปล่าก็เขกกระบาลให้ผิดกฎหมายเลยใช่ไม่ใช่
ครับ
อืม
จริงไหม
ใช่ใช่
ล่าจนเนื้อสมันเกลี้ยงจากประเทศไทยเลยอะ
อื
ใช่ไหม
ม
แล้วสมัยก่อนนี่สูบไปเคยเห็นเปล่าสูบไปเนี่ย ซิก้าเนี่ยนะบอกว่าดีสุดท้ายถึงเรื่องพอสูบไปแล้วเป็นมะเร็งที่ริมฝีปากเยอะเป็นมะเร็งปอดเยอะทุกวันนี้ก็ไม่มีใครสูบกันแล้วเพราะเขารู้กันแล้วใช่ไหม
อืม
เราถามว่าถ้าเราพูดนี้ว่าสูบไปแล้วจะเป็นมะเร็งริมฝีปากเยอะเนี่ยถามว่ามันจะโมโหเราไหมถ้าเราพูดนี้ อ้าวมันก็ให้ความรู้คนก็ต้องเลือกทางสุขภาพที่ดีกว่าสิครับ
อ่ะ อาจารย์ Collagen เนี่ยมันไม่มีข้อเสียอะไรนอกจากเสียตังค์อาจารย์คิดว่ายังไง
มีครับแสลงครับอาหารแสลงกินไม่ได้ครับไม่อนุญาตให้กินอย่าไปกินอย่าไปบ้ากินนะ
อ๋อแสลงเหรอ อ๋อ
ครับ
มันแสลงยังไงอะคะ
แสลงไงก็มาจากสัตว์มันก็แสลงสิครับของมาจากสัตว์แสลงทั้งนั้นห้ามกิน
อ๋อ
แม้แต่ไอ้
อ๋อ
ยังไม่มีตัวคล้ายๆ Collagen คือเจลาตินนะ เจลาตินก็เป็นโครงสร้างของโปรตีนที่สลายมาจากไอ้นี่
อืม
Collagen เวลาไปต้มแล้วออกมาเป็นเมือกๆนะแล้วก็ลอยอยู่ตามผิวพอช้อนขึ้นมาช้อนมาก็มาทำให้มันตกผลึกก็จะเป็นเม็ดเจลาตินขึ้นมาทำเป็นวุ้นเนี่ย
ครับ
อันนี้มาจากโปรตีนตัวคล้ายๆกันเลยเจลาตินก็มาจากไอ้ Collagen ที่ละลายแล้ว ไอ้พวกนี้อันตรายมาก
อืม
กินยานี่ใส่แคปซูลที่ทำด้วยเจลาตินเนี่ยผมยังไม่อนุญาตให้กิน
ครับ
เพราะกินแล้วมันก็แสลงกัน
อื
นะเรามีตัวอย่างคนที่เป็นอย่างนี้เยอะ
ม
แต่อาจารย์จำได้ผมจะสมัยก่อนเนี่ยเอากระดูกเต่าเนี่ยมา
มาก กระดูกเต่า
มามาเคี่ยวให้มันละลายเป็น
กระดูกเต่า
ฮะโคเอก
อืม
ทำไมต้องกระดูกเต่า
เพราะเต่ามันอายุยืน
ไม่มันอย่างพูดถึงอาจารย์บอกโคล Collagen เนี่ย
ครับ
อืม
มันกระดองเต่าเนี่ย
อืม
เขามา
กระดองเต่าเป็นเคราตินครับ
เคราตินใช่ไหมเข้ามาเคี่ยวให้มันละลาย
เคราตินคนละอย่างกัน คนละอย่างกันคนละอย่างเออ
คนละอย่างกันเนี่ย อ๋อ
อืม
เคี่ยวแล้วเราจะเอาเมือกมันมากินใช่ไหม
ใช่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 
อืม
เจริญเจริญ
ไม่สมัยก่อนมันเข้ายา
<laughs> ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
ยา
เออเจริญเจริญ
เจริญเจริญ
ฆ่าสัตว์ตัด
วิบากกรรม
วิบากกรรม
ชีวิต
วิบากกรรม
อืม
วิบากกรรม
แต่ตอนเด็กๆตอนนั้นทันได้ฟังเขาพูดกันนะร้านขายยา
แล้วได้กินไหม
ผมไม่ได้กิน
เออโชคดีที่ไม่กินโชคดีที่ไม่กิน
ครับ
อืมไม่ใช่อาหารของคนเนาะ
ถ้ากินก็วิบากกรรมตายเลย
อืม
จะไปบ้ากินตามนั้นแมวละ
อืมเข้าใจแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
เนาะ หนึ่งปีเรามาพิสูจน์กันใหม่
ครับ
หนึ่งปีเรามาพิสูจน์กันใหม่
ขอบคุณค่ะ